Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Puttakāmo labhe puttaṃ, dhanakāmo labhe dhanaṃ, atthi kāye kāyañāya, devānaṃ piyataṃ sutvā. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณัง สุขัง อะหัง สุคะโต นะโม พุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโม พุทธายะ เวสสะภุสะ เวสสุวรรณัสสะ คะทาวุธัง เทวะประสิทธิเม Puttakāmo labhe puttaṃ, dhanakāmo labhe dhanaṃ, atthi kāye kāyañāya, devānaṃ piyataṃ sutvā. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณัง สุขัง อะหัง สุคะโต นะโม พุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโม พุทธายะ เวสสะภุสะ เวสสุวรรณัสสะ คะทาวุธัง เทวะประสิทธิเม Puttakāmo labhe puttaṃ, dhanakāmo labhe dhanaṃ, atthi kāye kāyañāya, devānaṃ piyataṃ sutvā. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณัง sukhaṃ ahaṃ sugato namo buddhāya. ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโม พุทธายะ เวสสะภุสะ เวสสุวรรณัสสะ คะทาวุธัง เทวะประสิทธิเม ปุตตะกาโม ละเภปุตตัง ธนะกาโม ละเภธนัง อัตถิกาเย กายะญายะ เทวานัง ปิยตัง สุตวา อิติปิโส ภะคะวา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณัง sukhaṃ ahaṃ sugato namo buddhāya. ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโม พุทธายะ เวสสะภุสะ เวสสุวรรณัสสะ คะทาวุธัง เทวะประสิทธิเม ปุตตะกาโม ละเภปุตตัง ธนะกาโม ละเภธนัง อัตถิกาเย กายะญายะ เทวานัง ปิยตัง สุตวา อิติปิโส ภะคะวา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณัง sukhaṃ ahaṃ sugato namo buddhāya. ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโม พุทธายะ เวสสะภุสะ เวสสุวรรณัสสะ คะทาวุธัง เทวะประสิทธิเม ปุตตะกาโม ละเภปุตตัง ธนะกาโม ละเภธนัง อัตถิกาเย กายะญายะ เทวานัง ปิยตัง สุตวา อิติปิโส ภะคะวา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณัง sukhaṃ ahaṃ sugato namo buddhāya. ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโม พุทธายะ เวสสะภุสะ เวสสุวรรณัสสะ คะทาวุธัง เทวะประสิทธิเม Puttakāmo labhe puttaṃ, dhanakāmo labhe dhanaṃ, atthi kāye kāyañāya, devānaṃ piyataṃ sutvā. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าวเวสสุวรรณโณ maraṇaṃ sukhaṃ ahaṃ sugato namo buddhāya. ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อรหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโม พุทธายะ เวสสะภุสะ เวสสุวรรณัสสะ คทาวุธัง เทวะประสิทธิเม Puttakāmo labhe puttaṃ, dhanakāmo labhe dhanaṃ, atthi kāye kāyañāya, devānaṃ piyataṃ sutvā. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าวเวสสุวรรณโณ maraṇaṃ sukhaṃ ahaṃ sugato namo buddhāya. ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อรหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโม พุทธายะ เวสสะภุสะ เวสสุวรรณัสสะ คทาวุธัง เทวะประสิทธิเม Puttakāmo labhe puttaṃ, dhanakāmo labhe dhanaṃ, atthi kāye kāyañāya, devānaṃ piyataṃ sutvā. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าวเวสสุวรรณโณ maraṇaṃ sukhaṃ ahaṃ sugato namo buddhāya. ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อรหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโม พุทธายะ เวสสะภุสะ เวสสุวรรณัสสะ คทาวุธัง เทวะประสิทธิเม